ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ครับผมรัฐกรอาศาสตร์ครับ วันนี้ก็จะมา ชี้แจงนะครับเกี่ยวกับ ระบบการให้คะแนนนะครับ ตั้งแต่ O1 ถึง O ที่ 43 นะครับ กรณีนี้นะครับ อันนี้จะเป็น รหัสสมิธกับชื่อโรงเรียนนะครับ นะก็คือเรียงตามนี้เลยนะครับตามที่สพทกำหนดมานะครับ2นะครับ ก็คือผมก็จะทำเป็น O1 ไว้นะครับ O1 ถึง O ที่ 43 ไว้ อันนี้จะเป็นคะแนนนะครับ เป็นคะแนน ที่คณะกรรมการนั้นให้มา และที่มาของคะแนนก็คืออยู่ฝั่งนี้ครับ นี่นะครับ เป็นผู้ตรวจนะครับ มีชื่อผู้ตรวจนะครับ แล้วก็มีลิงก์ 1 2 3 4 ในแต่ละ O ซึ่งแต่ละ O เนี่ย ผมก็ได้ทำสีเนี่ยแยกไว้ให้แล้วครับ มันจะสลับกัน มันจะสลับกันนะครับ เข้มจางเข้มจางสลับกัน แล้วผมก็ทำช่องคะแนนเนี่ยไว้ให้ เพื่อให้คณะกรรมการเนี่ยลงคะแนนนะครับ ตอนนี้คะแนนที่เกิดขึ้นนี้จะเป็นเกิดขึ้นณวัน สุดท้ายนะครับของการตรวจนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยท่านอาจจะแก้ไขอะไรไปเพิ่มเติมแล้วอันนี้ผมไม่ทราบนะครับ แต่ว่าคะแนนเนี่ยจะเป็นคะแนนณวันนั้นนะครับที่ตรวจ นะครับ แล้วลิงก์เนี่ยก็จะเป็นลิงก์แรกถึง ลิงก์ที่ 20 นะครับ อย่างเช่น O1 นะครับ คนตรวจก็จะกดลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดดูอย่างนี้ จะตรวจในมือถือกดในไหนก็ได้หมดเลยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ อย่างเงี้ย เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี ก็เปิดมาก็คือเจอเลยแบบเนี้ย โอเค ก็ตรวจก็ให้คะแนนไปเลย ถ้าไม่เจอก็0ถ้าเจอก็100นะครับ คะแนนจะเป็น0กับ100แต่ว่าณตรงนั้นเนี่ยผมจะไม่เข้ามายุ่งกับตรงนี้นะครับ เพราะเนื่องจากว่าผมทำแค่ระบบรอไว้ ส่วนวันที่ตรวจกรรมการ ก็จะเข้ามาตรวจ นะครับ ในแต่ละ O ตรงนี้แล้วก็ให้คะแนนไป เพราะฉะนั้น คณะกรรมการเนี่ย ก็จะมีความยากลำบากตรงที่ว่า ในส่วนตรงเนี้ยถ้าเปิดมาแล้วไม่เจอเนี่ยมันก็จะลำบากนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า กรรมการทุกท่านเนี่ยตรวจตาม O อย่างเดียว ตรวจตามลิงก์ในนี้อย่างเดียว ซึ่งสพทเนี่ยเขาก็ได้กำหนดมาแล้วว่าให้ตรวจแบบนี้ เนื่องจากว่า เพื่อความสะดวกนะครับ นะแล้วก็เพื่อความรวดเร็วในการดำเนินงานด้วย แล้วก็เพื่อความเที่ยงธรรมด้วย เพราะว่าลิงก์นี้มันมาจาก ลิงก์ที่โรงเรียนส่งมานะครับ ตรงนี้ คราวนี้ กรณีที่มีปัญหาจะมีปัญหาแบบไหนครับ จะมีปัญหาลักษณะแบบเนี้ย ก็คือสมมุติว่าตรวจ O3 ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยครับ กดไป มันก็คือขึ้นแบบนี้ครับ ส่วนตรงเนี้ยก็คือ โรงเรียนจะต้องส่งลิงก์สำรองมาด้วยนะครับซึ่งมันมีทั้งหมด4ลิงก์นะครับ ลิงก์สำรองเนี่ยลิงก์หลัก1ลิงก์ลิงก์สำรองอีก3ลิงก์เพราะฉะนั้นในส่วนตรงเนี้ยโรงเรียนต้องส่งมาด้วยนะครับอย่าง ของบางโรงเรียนเนี่ยก็จะส่งมาอยู่นะครับหลายลิงก์อยู่นะครับ แต่ว่าบางโรงเรียนก็คือมั่นใจนะครับว่าตรวจสอบแล้วว่าลิงก์ถูกต้องอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปกติคะแนนที่ได้น้อยแบบนี้ครับอย่างเงี้ยนะอันนี้สมมติอันนี้โรงเรียนอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน อย่างเงี้ยครับ อันนี้มีแต่ว่าณวันนั้นไม่มีอะไรเงี้ยครับก็จะมีเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คือต้องดูณวันที่ตรวจนะครับณวันที่ตรวจอย่างเงี้ยครับไม่มีลิงก์เลย เนี่ยครับ อย่างเงี้ยครับคือไม่มีลิงก์เลยนะครับเนี่ยครับลิงก์ไม่มีเลย อะไรแบบเนี้ยซึ่งหน้าแรกเนี่ย หน้าแรกมันก็จะบอกเลยว่าลิงก์ไม่มี ครับลิงก์ไม่มีเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยไม่มีลิงก์นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ <coughs> ท่านส่งมาเนี่ย ประทับตาวันที่29ถูกไหมครับ อันนี้คือท่านแก้มาแล้ววันที่29ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบแรกเนี่ยไม่เกินวันที่เท่าไหร่แล้วก็รอบที่2ไม่เกินวันที่เท่าไหร่เงี้ยครับก็คือจะมีทั้งหมด2รอบ ที่ท่านเขตท่านให้โอกาสนะครับขยายไปแล้วในส่วนตรงนี้เพราะฉะนั้นในส่วนตรงเนี้ยสมมุติว่าบางโรงเนี่ยส่งมา2อันผมก็จะตัดเหลืออันเดียวแล้วก็ยึดวันสุดท้ายเป็นหลักซึ่งเป็นตัวที่อัปเดตกว่า ผมก็แค่มาตัดออกนะครับสมมติว่าท่านส่งมาวันที่17กับ19เงี้ย ผมก็ตัดวันที่17ทิ้งเลยเนื่องจากว่าท่านอัปเดตมาเป็นวันที่19แล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือหลักการทำงานจะเป็นแบบนี้ คราวนี้ ในส่วนของความผิดพลาด ตรงนี้นะครับก็แล้วแต่กรรมการจะพิจารณานะครับในส่วนตรงนี้แต่ว่าผมขอชี้แจงนะครับว่า ในส่วนของลิงก์ที่เปิดไม่ได้มันก็จะเป็นลักษณะแบบเมื่อกี้ครับ น่าจะเป็นลักษณะแบบเมื่อกี้ เนี่ยฮะ อันนี้น่าจะได้แล้วอันนี้เพิ่งได้นะครับอันนี้เพิ่งได้ นะครับอันนี้เพิ่งได้ แต่ว่าณวันนั้นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องลองพิจารณาดูนะครับว่าจะยังไงนะครับ แต่ณตอนที่ตรวจนะครับไม่ได้ นะครับ แต่ว่าตรงนี้ อันนี้นะครับอันนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วจะมีการปรับปรุงหรือแก้ไขอะไรยังไงไหมนะครับตรงนี้ เนี่ยนะครับ อันนี้นะครับ อย่างนี้ อันนี้เนี่ยอันนี้เข้าได้ไหม อันนี้เข้าไม่ได้เลยนะครับ 404 เลย ไม่แน่ใจว่าโรงเรียนอะไร อันนี้ อันนี้ก็ 404 เหมือนกัน เนี่ยครับ ปกติมันจะเข้าลิงก์ไม่ได้แบบนี้ครับ อันนี้คือลิงก์เสีย อันนี้ได้แล้ว แต่ณตอนแรกยังไม่ได้ แต่อันนี้ได้แล้ว นะครับ นี่ได้แล้ว แต่ว่า บางอันได้แล้วคะแนนเป็น0เนี่ยครับ ก็แสดงว่า ไม่ตรงตามเงื่อนไขครับ สมมุติเงื่อนไขมี3ข้อ ท่านได้2ข้อ ก็0เหมือนกัน นะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็ แต่ว่าในส่วนตรงนี้ครับ ก็คือแล้วแต่กรรมการจะพิจารณานะครับว่าที่0เนี่ยเพราะอะไร เพราะกรรมการก็จะมีเกณฑ์อยู่ในมืออยู่แล้วนะครับ ซึ่งท่านก็สามารถตอบได้ นะครับ อันนี้นะครับ เห็นไหมครับ ของผมก็มี0เหมือนกันนะครับ ก็มี0เพราะว่า ถ้ามันไม่ตรงตามเงื่อนไขก็จะ0เหมือนกันครับ ในบางส่วน แต่บางส่วนสมบูรณ์ก็คือสมบูรณ์ครับ นะครับ โอเคนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ขอชี้แจงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ